สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่ในสกู๊ปก็อตซิลล่ากับไคจูในจักรวาลภาพยนตร์ชุดก็อตซิลล่านั่นเองครับไคจูตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับในยุคของโชวะนะครับก่อนจะเข้าสู่ยุคเฮเซนะครับเป็นไคจูที่โผล่มาภาคเดียวนะครับ นั่นคือไคจูรูปแบบไดโนเสาร์ชื่อว่า Titanosaurus นะครับหรือชื่อญี่ปุ่นที่ภาคไทยก็มาพากย์ตัวนี้ก็คือ Titanosaurus นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นไดโนเสาร์ใต้น้ำไคจูนะครับปรากฏตัวในหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในเรื่อง Terror of Mecha Godzilla นั่นเองนะครับ มีความสูงถึง หกสิบ เมตรนะครับความยาว หนึ่งร้อย เมตรมีน้ำหนักมากถึง สามหมื่น ตันนะครับ ซึ่ง Titanosaurus ก็เป็นไดโนเสาร์สมมุตินะครับก็คือ เป็นสายพันธุ์ซอโรพอดที่อยู่ในน้ำนะครับ ซึ่งก็ไม่มีทางมีจริงหรอกไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งการปรากฏตัวของ Titanosaurus หรือ Titanosaurus นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในทะเลลึกนะครับแล้วก็มีครีบหางเนี่ยคอยแหวกว่ายในใต้น้ำครับแล้วก็สามารถพัด เป็นลมพัดความเร็วแรงสูงได้นะครับ แล้วก็จะมีครีบขนาดเล็กอยู่ตรงด้านข้างของหัวมันด้วย และลำตัวของมันเนี่ยมีคอค่อนข้างยาวมากครับแล้วก็มีส่วนที่ดูเหมือนเขาเล็กๆอยู่บนหัวครับเหมือนจะงอยมากกว่านะครับ ผิวของ Titanosaurus นะครับเป็นสีแดงค่อนข้างแดงสดมากนะครับมีเกล็ดสีดำเล็กๆแล้วก็มีท้องของมันค่อนข้างสีอ่อนนะครับเหลืองอ่อนลงมานะครับ ตาของ Titanosaurus ค่อนข้างใหญ่ครับกลมแล้วก็มีสีเหลืองสดนะครับซึ่งมันเห็นได้จากระยะไกลเลย เราจะมาดูลักษณะนิสัยของ Titanosaurus กันนะครับ ซึ่ง Titanosaurus เนี่ยก็เอาจริงๆมันเป็นไดโนเสาร์รักสงบนะครับรักสงบในเรื่องนั้นมันรักสงบนะแต่ที่มันตื่นมาก็เหมือนถูกควบคุมโดยมนุษย์ต่างดาว Black Hole Planet สามนะครับ แล้วก็ด็อกเตอร์มนุษย์โลกนะครับชินโซมาฟุเนะนั่นเองนะครับ ซึ่งพอมาถูกควบคุมเนี่ยมันก็ถูกบังคับให้มาทำลายล้างเมืองนะครับพร้อมกับเมกะก็อตซิลล่านั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถต่อสู้แบบประสานงานกับเมกะก็อตซิลล่าได้อย่างดี ต่อไปเราจะมาดูทักษะของ Titanosaurus กันนะครับ ทักษะแรกของมันคือ Gale Force Wind นะครับก็ที่บอกไปคือหางมันสามารถโบกพัดเป็นแรงลมมหาศาลที่สามารถพัดตึกได้ด้วย และมันสามารถพัดก็อตซิลล่าแบบก็อตซิลล่ามันทำให้เกิดปลิวก็อตซิลล่าแบบมันต้องแบบฝ่าแรงลมอย่างมหาศาลเลยนะครับซึ่งลมมันรุนแรงมาก ซึ่งแรงลมของมันเนี่ยจากข้อมูลในเกมมันบอกไว้ว่าแรงลมของมันพัดได้เร็วถึงสามร้อยยี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับ ทักษะต่อมา ก็คือการกระโดดสูงนั่นเองนะครับก็มันเป็นไคจูที่กระโดดค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แน่นอนมันอยู่ในน้ำมันก็มีการทักษะการว่ายน้ำแล้วก็หายใจใต้น้ำได้นะครับ และลักษณะทางกายภาพร่างกายมันนั้นแข็งแรงมากครับในฉากเราจะเห็นว่ามันสามารถยกก็อดซิลล่าที่หนัก สองหมื่น ตันขึ้นมาแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา แล้วก็เตะก็อตซิลล่าร่างก็อตซิลล่าแบบกระเด็นโคตรไกลครับแบบแบบฉากโดนเตะนี่แบบผมฮามากคือแบบมันวิ่งเตะตูมแล้ววิ่งตูมอย่างเงี้ยนะครับ ที่จริงที่จริงมันมีทักษะหนึ่งที่ไม่ถูกใช้หนังก็คือคลื่นโซนิกที่ปล่อยออกมาจากปากซึ่งไอเนี้ยโผล่ใน Godzilla Unleashed นะครับ ซึ่งก็ตลกดีเพราะไอ้คลื่นโซนิกเนี่ยเป็นจุดอ่อนของมันเองนะครับจุดอ่อนของมันในตัวหนังนะครับซึ่งจุดอ่อนของมันเนี่ยก็คือเป็นคลื่นเสียงโซน่าแบบพิเศษนะครับที่ เอาไว้รบกวนคลื่นควบคุมของพวกมนุษย์ต่างดาวทำให้มันแบบเหมือนแบบสับสนนะครับทำตัวไม่ถูกครับ ซึ่งก็คือจุดอ่อนของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัว Titanosaurus นั้นก็ถือว่าเป็นไคจูตัวสุดท้ายในยุคโชวะนะครับที่ถูกโค่นโดยก็อตซิลล่า แล้วก็ยังเป็นไคจูไม่กี่ชิ้นครับที่ถูกโค่นโดยการร่วมมือของมนุษย์และก็อตซิลล่ารวมพลังกันปราบเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จบไปสำหรับข้อมูลของ Titanosaurus นะครับเพราะว่ามันสั้นจุ๊ๆมันมีอยู่ภาคเดียวเองนะครับ และผมยอมรับว่าเสียงร้องของมันน่ารำคาญมากๆเป็นไคจูบ้าลูกเสียงร้องของมันเนี่ยแบบ ว่าไม่ไคจูเสียงร้องข้างน่ารำคาญ ก็จบไปแล้วสำหรับตัว Titanosaurus นะครับต่อไปจะเป็นไคจูของยุคเฮเซบ้างตัวแรกนี่ก็โด่งดังพอตัวครับรูปร่างมันดูเท่และดูสวยงามก็คือ ไบโอรันเต้นั่นเองนะครับ ก็ติดตามนะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ